안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสาวๆเปมอนเด็กๆเปมอนให้ทุกคนได้ติดตามกัน เริ่มที่เรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ รูปภาพของ PHARITA จากเมล่อนอีเวนต์ในตอนนี้เนี่ยถูกเปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนแฟนๆของ PHARITA เนี่ยคือกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวกันมากๆเลยเพราะว่าสวยน่ารักมีความชูสองนิ้วส่งวิ้งคือยิ้มให้กับกล้องโพลารอยด์ที่แบบว่าสวยมากๆด้วยนะครับพร้อมกับมีการเขียนชื่อข้างหลังนะครับว่า BABYMONSTER เมนน้องแพรเนี่ยเห็นรูปนี้แล้วเราเชื่อว่าต้องกรี๊ดสลบแน่นอนเพราะว่าสวยน่ารักและตะมุตะมิมากทำหน้าอ้อนแฟนคลับแบบนี้นะครับจะไม่ให้รักไม่ให้หลงยังไงไหวสำหรับเมนน้องแพรคนไหนนะครับได้เห็นรูปโพลารอยด์จากเมลอนอีเวนต์แล้วชอบกันหรือเปล่านะครับเป็นยังไงกันบ้างกับการชู2นิ้วและวิ้งคือนี้ของเจ้าหญิง PHARITA นะครับคอมเมนต์มากันได้เลยอีกหนึ่งเรื่องจากเมนน้อง CHIQUITA นะครับในตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงการเหมือนเป็นการฉลองครบรอบ1ปีสำหรับการเปิดตัวของน้อง CHIQUITA หรือว่า Kenny BABYMONSTER นั่นเองนะครับคลิปแรกที่เปิดตัวออกมากับ Bedroom ตอนนั้นยังเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยอยู่เลยนะครับมาโชว์เสียงใสๆที่ทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยตกหลุมรักแล้วก็บางคนเนี่ยปักเมนตั้งแต่วันนั้นเลยจนถึงวันนี้ครบ1ปีแล้ว CHIQUITA ได้เดบิวต์นะครับพร้อมกับโชว์ศักยภาพทั้ง performance ให้เราได้เห็นการร้องนะครับเสน่ห์ต่างๆมากมายเลยที่เด็กมักเน่น้อยอายุน้อยที่สุดของวงเนี่ยแต่ว่าสามารถจะโชว์ความ Impact ให้กับทุกคนได้เห็นได้หลังจากนี้ไปรอดูการเติบโตของ CHIQUITA แล้วก็ทุกคนใน BABYMONSTER ขึ้นไปเรื่อยๆกันนะครับจากเด็กน้อยอายุ 13 วันนั้นสู่เด็กอายุ 15 ในตอนนี้ที่โตขึ้นพร้อมกับความสามารถที่เพิ่มขึ้นศักยภาพที่ถูกพัฒนาขึ้นและความฝันที่เป็นจริงนั่นเองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ BABYMONSTER นั่นก็คือเพลง Dangerously นั่นเองนะครับจาก AHYEON ที่เคยร้องไว้ในตอนประเมินของ BABYMONSTER นั่นเองเป็นเพลงไวรัลหนักมากๆที่คนทั่วโลกเนี่ยต่างร้องต่างฟังแล้วก็เอามาเล่น Challenge ต่างๆมากมายนะครับแม้แต่เจ้าของเพลงเนี่ยยังมาคอมเมนต์ถึง AHYEON เลยครั้งนี้นะครับศิลปินชื่อเสียงโด่งดังจากไทยแลนด์ของเรานะครับนุนิวนั่นเองได้นำเพลง Dangerously นะครับในเวอร์ชั่นของ AHYEON นั้นไปโชว์ในคอนเสิร์ตด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากด้วยแฟนๆของนุนิวแล้วก็แฟนๆของ AHYEON เนี่ยคือกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวมากเวอร์ชัน AHYEON เนี่ยก็ว่าแสงออกหูแล้วเวอร์ชันนุนิวเนี่ยก็หูเคลือบทองเหมือนกันนะครับใครเนี่ยที่อยากรู้ว่าร้องยังไงบ้างเป็นยังไงในเวอร์ชันของนุนิวนะครับไปดูกันได้เลยใน TikTok เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นผ่านฟีดกันเยอะมากๆไม่งั้นก็เข้าไปที่ Dangerously ก็ได้นะครับและถ้าหากว่าฟังของพี่นุนิวแล้วก็ต้องกลับไปฟังของน้อง AHYEON กันด้วยนะครับทุกคนไปดูในช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าใครในที่เห็นคลิปเปรียบเทียบการร้องของทั้งเวอร์ชัน AHYEON และเวอร์ชันนุนิวแล้ว เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ามาเม้นบอกกันได้นะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง